สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี บอกเลยว่าก็เป็นกระเป๋าสุดเท่จากซีรีส์เรื่องดังเลยนะบอกเลย ว่าใครที่เป็นติ่งกับเรื่อง Stranger Things นะก็ต้องชอบมากๆแน่ๆเลยเพราะพี่แป้งก็ชอบดูเหมือนกัน ก่อนที่จะไปรับชมนะคะว่าเป็นยังไงนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งก่อนนะนี่เลยเราจะหมุนตัวให้ดูว่ากระเป๋าวาฟเฟิลมันน่ารักขนาดไหน บอกเลยว่าผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะ แถมวิธีทำก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่น้องๆดูพี่แป้งแล้วดูให้จบ ห้ามกดข้ามเด็ดขาดเด้อ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็น map อะไรและทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ จะได้สะดวกกับน้องๆไม่ต้องไปพิมพ์หาเอง
Okay.
แค่น้องๆดูใต้คลิปของพี่แป้งก็เจอเลย เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะต้องทำยังไง เมื่อน้องๆนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาแล้วน้องๆกดตามพี่แป้งเลยค่ะ นี่เลยกดด้านขวามือนะ จากนั้นนะคะ map มันก็จะเข้ามาแล้วบอกเลยว่า map มันสวยมาก เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในซีรีส์จริงๆเลย ถ้าน้องๆไม่อยากดูนะคะ กดข้ามไปได้เลยค่ะ ตรงปุ่มข้างล่างนะ พอเราข้ามแล้วนะคะก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเคตรงนี้เลย พี่แป้งนะคะ อยากถามน้องๆเหมือนกันว่าน้องๆคนไหนเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ไหม หากใครเคยดูนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลย นี่นะคะ ภารกิจของเราต้องหาของทั้งหมดสี่ชิ้นนี้ให้ครบนะคะน้องๆ ซึ่งพี่แป้งนะคะจะบอกน้องๆเลยแล้วหาง่ายมากๆว่าอยู่ตรงไหนเพียงน้องๆดูคลิปพี่แป้งให้จบนะ นี่นะน้องๆวิ่งตามพี่แป้งมาเลย มันจะมีโซฟามืดๆอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้น้องๆนะคะ เก็บตรงนี้ได้เลยนะที่เป็นวงกลมสีฟ้านั่นเอง เราก็จะได้ของมาแล้วหนึ่งชิ้นนั่นเองค่ะ จากนั้นก็วิ่งตามพี่แป้งมาเลยข้างๆกันนะจะมีกระท่อมอยู่นะน้องๆก็เก็บชิ้นที่สองได้เลยเป็นป้ายห้อยนะ อยู่ข้างๆกันไม่ต้องเดินหาไกลเลยจ้า จากนั้นให้น้องๆนะคะเดินมาฝั่งตรงข้ามนะน้องๆนี้เดินตามมาเลย จะมีกระท่อมของวิวนะคะ ข้างในก็จะเป็นป้ายแบบนี้นะคะ เข้ามาเก็บข้างในได้เลยค่ะ นี่นะคะมันจะอยู่ตรงนี้นะคะที่มันเป็นตรงข้ามกับกระท่อมฝั่งตรงข้ามนะน้องๆหาไม่ยากเลย จากนั้นนะคะน้องๆนะคะ วิ่งมาฝั่งตรงข้ามอีกรอบหนึ่งตรงกระท่อมแล้วให้น้องๆวิ่งมาตรงหลังกระท่อมได้เลย นี่เลยพี่แป๊ะจะเอาให้ดูก่อนนะคะ
Okay.
นี่อยู่หลังกระท่อมนะ เราก็จะเจออันสุดท้ายที่เป็นรูปวาฟเฟิลนั่นเอง จากนั้นนะคะข้างล่างเขาจะขึ้นว่าเฮ้ยเราได้ของแล้วด้านล่างมุมขวามือ จากนั้นให้น้องกดคำว่าเคลมได้เลย ว้าวเราก็ได้มาแล้วนะคะกับกระเป๋ารูปวาฟเฟิลบอกเลยว่าของมันต้องมี น้องๆคนไหนไม่มีพลาดมากเลยพี่แป้งมั่นใจว่ามันจะต้องมีหมดเขตแน่ๆแน่เลยพี่แป้งก็จะใส่ให้น้องๆดูว่ามันน่ารักขนาดไหน เห็นแล้ว ก็หิวมากเลยอะอยากกิน น้องๆคนไหนทำได้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่นะ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย